ตั้งแต่กี้บ้านเราก็จะดำเอาแม่นบ่ ก็จะดำเอาเนาะ บัดเดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาเป็นหว่าน อ่า ปีนี้ก็ เอา ตอนนี้ฝนกำลังลงมาหน่อยหนึ่ง อืม ทางฝั่งพี้ เป็นสีเขียวเขียว เดี๋ยวตอนเกี่ยวข้าว ตอนข้าวออกท้องเดี๋ยวจะมาถ่ายลงให้เบิ่ง ก็จะสองงานใหญ่ใหญ่เนาะ สองงานใหญ่ใหญ่ มาเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศข้าว จะเป็นข้าวเหนียว ช่วงสถานการณ์โควิดจั่งซี้ก็มาเบิ่งไร่เบิ่งนานี่ล่ะพี่น้อง ฝนตก ฝนมันสองมื้อเดะพี่น้องนี่ตกกะนี่ยังบ่มีน้ำปานใดเนาะ นี่กำลังแตกกอ ข้าวกำลังแตกกอแต่ว่ายังบ่ได้มีน้ำ ยังบ่มีน้ำปานใดเนาะ โอ้ พู้น เขียวไปเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศบ้านเรา บ้านเรา นี่ล่ะเขาบอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว เพิ่นว่า มีข้าวแต่ว่าน้ำยังบ่มี ปลาก็ยังบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ พู้น ข้าวกำลังแตกกอ ข้าวหอมมะลิบ่นี่ คือเป็นหอมหอม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ อ่า ช่องแม่ป้าพาเพลิน ชาแนล ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อ่า อ่า กำลังเป็นน้องใหม่ ช่องใหม่ อ่า เดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยเรื่อยว่าพี่น้องมักแบบใด ตอนนี้ช่วงนี้ก็เอาบรรยากาศท้องไร่ท้องนาตามวิถีชาวนาของเราเนาะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยเรื่อยก่อน ตอนนี้ข้าวเขียว ถ้าแม่นฝนตกมาอีกนี่จักหน่อยก็สิเป็นน้ำ น้ำมาก็สิแตกกอนิดนึง เพราะว่าเดือนนี้ก็จะเป็นช่วงเข้าพรรษาเนาะ แต่ว่าตามวิถีแต่แต่พ่อแต่แม่เราแล้วเนี่ยเพิ่นจะเป็นดำ พอเพิ่นดำแต่กี้ก็จะช่วงนี้ก็ยังดำนาบ่ทันได้แล้วเดะพี่น้อง แล้วก็ปีนี้เป็น เอ่อ ปี เป็นเดือนปีหยัง เพิ่นบอกว่าจั่งใดผู้เฒ่าว่า แปดสองหน เออ แปดสองหนเดะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวเนาะพี่น้อง พระอาทิตย์ก็สิใกล้สิตกแหน่ บรรยากาศท่งไร่ท่งนาบ้านเรา ผู้ที่อยู่กรุงเทพกรุงไทย คิดฮอดบ้านก็อดเอาเด้อ อืม คิดฮอดบ้านก็อดเอา บรรยากาศ สดชื่น แต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์ทุกอย่างก็โควิดนำแหน่เนาะ จั่งใดก็ขอให้ อ่า ดูแลเจ้าของ เซฟเจ้าของเนาะ นี่ก็เลยเอาบรรยากาศภาพท่งไร่ท่งนาบ้านเรามาให้เบิ่งพอได้มีแรงเนาะ คิดฮอดก็อดเอา อ่า นี่ภาพบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นข้าว ปีนี้ก็ค่อนข้างงามแหน่อยู่พี่น้องนี่ ถ้าแม่นฝนตกมาใส่นิดนึงนี่ โอ้ย นี่ นี่ถ้ามันขึ้นแหน่น้อยหนึ่ง ครับ บัดนี้ถ้ามันน้ำหงแหน่ก็จะเป็น ก็จะมีปลาได้บัดพี่น้อง แต่ว่าลางเทื่อบางปีก็โชคดีเด้พี่น้อง ถ้าแม่นฝนดีแรงหลายหลายก็น้ำท่วม ลางเทื่อเราก็บ่ได้กินข้าว น้ำท่วมข้าว ได้ครึ่งหนึ่ง ลางเทื่อ ทุ่งนาบ้านเรา ตัวนี้ก็จะเป็นกันแท่ใหญ่ กันแท่ใหญ่เพิ่นก็จะปลูกหญ้า ปลูกหญ้าไว้ให้งัวเนาะพี่น้องเนาะ อืม หญ้าไว้ให้งัวเดะนี่ หญ้าหวานบ่ เพิ่นว่าอิหยังหญ้า นี่ก็จะปลูก แต่กี้เพิ่นจะปลูก อ่า บักถั่วดิน แต่กี้เพิ่นจะปลูกบักถั่วดิน คันแทนา ภาพบรรยากาศเนาะ ของทุ่งบ้านเรา อ่า คนอีสาน กลับมาบ้าน นี่ล่ะภาพบรรยากาศคิดฮอดเก่าเก่า ทุ่งไร่ทุ่งนาเราบ้านเรา อืม น้ำยังบ่มีเด้อพี่น้องเด้อนี่ข้าวกำลังแตกกอ ข้าวกำลังแตกกองามงามพี่น้อง นี่ แต่กี้ก็จะเฮ็ดนา เฮ็ดนาเพื่อว่าจะเอาข้าวขายข้าว แต่ว่าทุกมื้อนี้ผู้ใดมีนา ผู้นั้นก็แบบ ก็จะดีแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ซื้อข้าวกิน แล้วก็อยู่นี่ก็จะบ่ค่อยใส่สารเคมีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศสีเขียวสดชื่นเด้อยู่นี่ท้องทุ่งนาบ้านเรา ส่วนคูกันแท่นาตัวนี้ก็คูใหญ่แหน่ เออ นี่คูใหญ่ เพิ่นก็จะปลูกหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกหญ้า อืม ภาพบรรยากาศรอบทุ่งนา ทุ่งนา สีเขียว อันนี้ก็จะเป็นต้นบักค้อเด้อพี่น้อง ต้นบักค้อ มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามา มาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ตอนนี้ไปไสก็บ่ได้เด้อพี่น้อง ค่ำมาก็มีแต่เข้าบ้าน โอ้ย พู้นน่ะ ยามใดน้ำสิมากอข้าวพี่น้อง เบิ่งกอข้าว แตกออกกำลังงามพู้น บ่แม่นหญ้าเด้อนี่พี่น้องเด้อ กอข้าว แต่ว่าปีนี้งาม ปกติถ้าแม่นน้ำมาเร็วบัดนี้ข้าวมันก็จะใหญ่ อั่น เพิ่นก็สิตัดใบ แต่ว่าปีนี้บ่ได้ตัดใบอยู่พี่น้อง น้ำมา ถ้าน้ำมาพอดีเลยท่วมหญ้า หญ้าก็ตายพอดีเลย เออ ปีนี้สีเขียว บรรยากาศ เป็นจั่งใดพี่น้อง ได้เห็นภาพบรรยากาศท่งไร่ท่งนาแล้วคิดฮอด คิดฮอดบ้านบ่น้อ คิดฮอดก็อดเอา อ่า ทุกคนก็มักคนละอย่างเนาะ บางคนได้ยินเสียงนกเสียงกา อยู่ท่งไร่ท่งนาก็เงียบก็มักบรรยากาศแบบนั้นเนาะ ผู้บางคนก็มักแสงสีเสียง อ่า แตกต่างกันไป ภาพบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าเด้อพี่น้อง บ่แม่นข้าวเด้อนี่เด้อ เป็นหญ้าเด้อ นี่เด้อ เป็นหญ้าเด้อพี่น้อง หญ้าก็สิเกี่ยวไปให้งัวเนาะช่วงนี้ เพราะช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ก็สิเอาไปล่ามท่งไร่ท่งนาบ่ได้ปานใดเนาะ สวัสดีพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศท่งไร่ท่งนาบ้านเรา สีเขียวสดชื่น สีเขียวสีบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์เนาะ ส่วนสำหรับมื้อนี้ ส่วนสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะ จั่งใดก็ อ่า ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ ช่องแม่ป้าพาเพลิน ชาแนล แหน่เนาะ จั่งใดก็อย่าลืม จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กด Subscribe กดจั่งใดก็อย่า แชร์ไปนำโลดเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามให้แหน่ ส่วนสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ